พี่น้อง เอฟ ซี ครับทีนี้เรามาเริ่มทำการนะครับประกอบห้องคลัตช์ของตระกูลเวฟร้อยนะทีนี้ก่อนที่เราจะประกอบห้องคลัตช์นะครับเรามาดูสลักสี่ตัวห้าตัวตรงนี้นะสลักห้าตัวรูใหญ่นะครับแล้วก็สองตัวรูเล็กบริเวณนี้นะ ถ้าหากว่าเราใส่ผิดในงานเข้าเลยนะจริงๆแล้วนะครับรูพวกนี้นะทั้งห้ารูหกรูเนี่ยทั้งห้ารูเนี่ยนะครับมันจะมีรูลึกรูตื้นนะครับส่วนสองรูเล็กนะครับมันเท่ากันนะครับดังนั้นเวลาที่เราจะใส่สลักตรงนี้เราต้องหยั่งดูก่อนนะเอาไม้เอาเหล็กเอาไขควงจูนก็ได้แย่ลงไปดูก่อนนะว่ารูไหนลึกรูไหนตื้นนะมันก็จะมีอยู่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยสลักตัวนี้มันสั้นเห็นไหมนอกนั้นมันยาวนะครับทุกท่านนะสลักสั้นนะครับอ่ามันก็จะมีรูสลักสั้นอยู่นะอันนี้ผมก็จะเอาลงตรงนี้นะอันนี้ก็คือตัวสั้นนะนอกนั้นยาวหมดเลยนะนอกนั้นยาวหมดเลยนะให้เราสังเกตว่าเวลาเราใส่ลงไปแล้วนะครับมันจะเสมอกันทุกตัวนะครับอันนี้ก็คือตัวสั้นนะให้เราสังเกตดูดีๆนะครับเวลาที่เราใส่นะ